กาแฟที่คุณดื่มตอนเช้าทำไมถึงแพงขึ้น ปี สองพันยี่สิบห้า นี้ ราคากาแฟทั่วโลกกำลังทำสถิติใหม่ และนี่คือเหตุผลสำคัญ ข้อแรก ซัพพลายขาดตลาด บราซิลประเทศผู้ผลิตอาราบิก้ารายใหญ่ที่สุด มีสต็อกเมล็ดกาแฟต่ำมาก เพราะเกษตรกรขายผลผลิตปี สองพันยี่สิบสี่ ไปเกือบหมดแล้ว แถมมีภาวะแล้งและสภาพอากาศแปรปรวน ทำให้ผลผลิตใหม่ออกมาน้อยลงอีก ข้อ สอง ราคาฟิวเจอร์พุ่งแรง ต้นปี สองพันยี่สิบห้า ราคาอาราบิก้าฟิวเจอร์พุ่งไปแถวๆ สามจุดเจ็ด ถึง สี่จุดสาม ดอลลาร์ต่อปอนด์ สูงในระดับประวัติการณ์ ข้อ สาม ความเสี่ยงด้านสภาพอากาศ ภัยแล้ง ฝนมาช้า และสภาพอากาศสุดขั้วในบราซิลและในอีกหลายประเทศ ทำให้ผลผลิตลดลง และเพิ่มค่าความเสี่ยงทำให้ราคายิ่งสูงขึ้น ผลลัพธ์คืออะไร ต้นทุนของโรงคั่วและร้านกาแฟสูงขึ้น ราคาที่ผู้บริโภคจ่ายก็สูงขึ้นตาม หลายประเทศเริ่มเห็นราคากาแฟปรับขึ้นชัดเจนในปีนี้ แล้วต่อไปจะเป็นยังไง โพลของรอยเตอร์ในเดือนกุมภาพันธ์ สองพันยี่สิบห้า คาดว่าถ้าผลผลิตฟื้นตัว และ demand ชะลอ ราคากาแฟอาจลดลงได้ประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ภายในสิ้นปี แต่ทั้งหมดขึ้นอยู่กับอากาศและสต็อกเป็นหลัก สรุปง่ายๆ เมล็ดกาแฟน้อยลง ความเสี่ยงมากขึ้น การเทรดผันผวน ทั้งหมดรวมกันทำให้ราคากาแฟปี สองพันยี่สิบห้า พุ่งทำสถิติ